ค่ะ ชื่อนางสาวปานิสาเสนี รหัสนิสิต หกเจ็ดหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ห้าสี่ศูนย์ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวดิยานาปิยนิดก รหัสนิสิต หกเจ็ดหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่ง ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวฟาเดียสองรหัสนิสิต หกเจ็ดหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งศูนย์สองเจ็ดห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิมพิสามานะ รหัสนิสิต หกเจ็ดหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ห้าห้าหก ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมณิตา เกตุทอง รหัสนิสิต หกเจ็ดหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งศูนย์สองหนึ่งสาม ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศิริการ ชูวรรณ รหัสนิสิต หกเจ็ดหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ห้าเก้าแปดค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชินภาขาวทองค่ะ รหัสนิสิต หกเจ็ดหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งศูนย์สี่เจ็ดห้า
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชลดา สาวเวียง รหัสนิสิต หกเจ็ดหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์แปดห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศิลาพงษ์พงษ์รหัสนิสิต หกเจ็ดหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งศูนย์หกหนึ่งสี่ ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายจันชนะ ช่วยผล รหัสนิสิต หกเจ็ดหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์ ครับ
ทรัพยสิทธิ์หมายถึงสิทธิที่อยู่เหนือตัวทรัพยสิทธิ์ ซึ่งได้มาโดยนิติกรรมหรือผลของกฎหมาย เป็นสิทธิที่คงทนถาวร แม้ว่าจะไม่ได้เป็นทรัพยสิทธิ์มานานแค่ไหน ทรัพยสิทธิ์ก็ไม่ได้ระงับหมดสิ้นไป และทรัพยสิทธิ์ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นบุคคลที่เป็นเจ้าของทรัพย์สินเท่านั้น จึงจะมีทรัพยสิทธิ์ในทรัพย์ของตน เพราะทรัพยสิทธิ์ไม่ได้ใช้เฉพาะกรรมสิทธิ์เท่านั้น บุคคลหนึ่งอาจมีสิทธิ์ในทรัพย์สินของผู้อื่นได้
ทรัพยสิทธิ์เป็นสิทธิ์ที่ใช้ยันกับบุคคลทุกคนได้ หรือใช้ยันกับบุคคลทั่วโลกได้ สามารถอ้างต่อบุคคลทุกคนได้ ใครขวางเจ้าของทรัพย์สินมิได้ ซึ่งตัวอย่างของทรัพยสิทธิ์ได้แก่ กรรมสิทธิ์ สิทธิเก็บเงิน สิทธิครอบครอง เป็นต้น ทรัพยสิทธิ์อาจได้มาโดยทางผลของกฎหมาย หรือได้มาโดยทางนิติกรรมสัญญา หากได้มาโดยทางผลของกฎหมาย จะต้องมีบทกฎหมายที่จะ สื่อถึงวิธีการได้มา หากไม่มีบทกฎหมายที่สื่อถึงวิธีการได้มา ทรัพยสิทธิ์นั้นๆจะได้มาโดยทางนิติกรรมสัญญาเท่านั้นค่ะ
หมายถึงสิทธิที่มีอยู่เหนือบุคคลจะบังคับบุคคลซึ่งเป็นคู่สัญญาหรือลูกหนี้ให้กระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง หรืองดเว้นไม่ให้กระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือส่งมอบทรัพย์สินให้ก็ได้ บุคคลสิทธิ์เป็นสิทธิที่จะบังคับเอาแก่คู่สัญญาผู้ถือสิทธิ์ของคู่สัญญาหรือลูกหนี้เท่านั้นที่จะใช้บังคับหรือจะ ใช้ยันต่อบุคคลอื่นไม่ได้ บุคคลสิทธิ์เป็นสิทธิ์ที่ไม่มั่นคงถาวรมีระยะเวลาที่กำหนด ผู้ใดถือสิทธิ์แต่ไม่ใช้สิทธิ์ตามระยะเวลาที่กำหนดจะถือว่าเสียสิทธิ์
แพ่งและพาณิชย์ไม่ได้ให้คำจำกัดความของคำว่าทรัพยสิทธิและบุคคลสิทธิไว้ จึงต้องให้ให้ที่มาและความสำคัญของคำว่าทรัพยสิทธิและบุคคลสิทธิ ทรัพยสิทธิหมายถึงเป็นสิทธิ ที่แสดงถึงทรัพย์สินของบุคคลโดยตรง และสามารถบังคับใช้ได้กับบุคคลทั่วไป ส่วนบุคคลสิทธิหมายถึงสิทธิเหนือบุคคล โดยมีที่มาจากนิตินิติเหตุนิตินิติกรรมสัญญา หรือนิติเหตุ และเป็นสิทธิที่ไม่คงทนถาวร มีระยะเวลากำจัด หากหากใช้เกินระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดไว้ ย่อมเสียสิทธินั้นไป
ข้อแตกต่างระหว่างทรัพยสิทธิ์กับบุคคลสิทธิ์แบ่งตามประเภท หนึ่ง วัตถุแห่งสิทธิ ทรัพยสิทธิ์มีวัตถุแห่งสิทธิ์คือทรัพย์สิน มีการรับรองบังคับแห่งแห่งสิทธินั้น ส่วนบุคคลสิทธิ์มีวัตถุแห่งสิทธิ์คือการกระทำหรือการงดเว้นการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง สอง ขอบเขตแห่งสิทธิ ทรัพยสิทธิ์สามารถบังคับใช้ได้กับบุคคลทั่วไป โดยไม่จำกัด ผู้ทรงสิทธิ์สามารถบังคับใช้ ผู้ทรงสิทธิ์สามารถบังคับใช้ได้โดยพลการ ส่วนบุคคลสิทธิ์เป็นสิทธิเฉพาะบุคคลไม่สามารถบังคับใช้ได้โดยพลการ จะต้องฟ้องร้องต่อศาล สอง สาม การคุ้มครองสิทธิ ทรัพยสิทธิ์ ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย ส่วนบุคคลสิทธิ์ได้รับการคุ้มครองตามสัญญา สี่ ระยะเวลาในสิทธิ ทรัพยสิทธิ์มีระยะเวลาที่มั่นคงถาวร และไม่มีการจำกัดอายุความ เว้นแต่กฎหมายบัญญัติไว้เป็นพิเศษหรือมีการจำหน่ายโอนสิทธินั้นแล้ว ส่วนบุคคลสิทธิ์อาจเสียสิทธิได้หากไม่ใช้ ผู้ทรงสิทธิ์ต้องกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อรักษาสิทธินั้นไว้ หากปล่อยให้เวลาล่วงเลยอายุความตามที่กฎหมายกำหนดไว้แล้ว จะทำให้เสียสิทธินั้นและ สิทธินั้นขาดอายุความ
ทรัพย์สิทธิแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ หนึ่ง กรรมสิทธิ์ ได้แก่สิทธิทั้งปวงที่มี ทรัพย์สินเหนือ ทรัพย์ อันได้แก่ สิทธิ ใช้สอย สิทธิจำหน่าย จะได้ดอกผล สิทธิติดตาม และสิทธิเอาคืน สอง ทรัพย์สิน ทรัพย์สิทธิ เหนือทรัพย์สิน ได้แก่ หนึ่ง ภาวะจำยอม สอง สิทธิเหนือพื้นดิน สาม สิทธิที่อยู่อาศัย สี่ สิทธิจำนอง ห้า สิทธิจำนำ
ทรัพยสิทธิ์ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก เจ้าของทรัพย์สินมีสิทธิที่จะใช้สอยและจำหน่ายทรัพย์สินของตน และได้ซึ่งดอกผลแห่งทรัพย์สินนั้น ทั้งนั้นมีสิทธิที่จะติดตามและเอาคืนซึ่งทรัพย์สินนั้นจากบุคคลอื่นผู้ไม่มีสิทธิที่จะยึดถือไว้ และมีสิทธิขัดขวางมิให้ผู้อื่นเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินนั้นโดยมิชอบด้วยกฎหมาย ตัวอย่างเช่น แดงเลี้ยงปลาหมอคางดำ เพศผู้และเพศเมีย สามวันต่อมา ลูกปลาหมอคางดำออกลูกหนึ่งร้อยตัว ลูกปลาหมอคางดำคือดอกผล ปลาหมอคางดำคือกรรมสิทธิ์ของแดง เพราะแดงเป็นเจ้าของพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ แดงมีกรรมสิทธิ์ แดงสามารถทำอะไรก็ได้และไม่มีสิทธิ์ใคร ห้ามแดงได้
ตัวอย่างทรัพยสิทธิตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สองร้อยสิบห้า บัญญัติไว้ว่า ผู้ทรงบุริมสิทธิย่อมไว้ทรงสิทธิเหนือทรัพย์สินของลูกหนี้ในการจะได้รับชำระหนี้อันค้างชำระแก่ตนจากทรัพย์สินนั้นก่อนเจ้าหนี้อื่น โดยนัยดังบัญญัติประมวลกฎหมายนี้หรือบทกฎหมายอื่น ตัวอย่างเช่น เรามีกรรมสิทธิ์ในรถยนต์หนึ่งคัน เราสามารถทำอะไรก็ได้ แม้แต่จะทำลายก็ได้ หากมีคนมาขโมยรถยนต์ของเรา เราก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องกลับคืนได้ด้วยตนเอง หากมีการแย้งสิทธิ์เกิดขึ้น อาจจะต้องฟ้องร้องต่อศาล
ตัวอย่างบุคคลสิทธิตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ด้วยอำนาจแห่งมูลหนี้ เจ้าหนี้ย่อมมีสิทธิที่จะเรียก ให้ลูกหนี้ชำระหนี้ได้ อนึ่งการชำระหนี้ด้วยการงดเว้น การอันใดอันหนึ่งก็ย่อมมีได้ ตัวอย่างเช่น สิทธิที่จะสิทธิที่เจ้าหนี้จะสามารถเรียกร้อง ให้ลูกหนี้กระทำการงดเว้นหรือส่งมอบทรัพย์สิน ตามมาตราที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีหนี้เกิดขึ้น มักจะเกิดบุคคลสองฝ่าย ที่เรียกว่าเจ้าหนี้กับลูกหนี้ แล้วใครที่เป็นเจ้าหนี้ก็จะมีสิทธิ์ เรียกร้องให้ลูกหนี้ต้องปฏิบัติตามที่ได้ตกลงกันไว้
บุคคลสิทธิ บุคคลสิทธิคือสิทธิที่เกิดขึ้นระหว่างบุคคลหนึ่งกับอีกบุคคลหนึ่ง ซึ่งเกี่ยวข้องกับสัญญาหรือความสัมพันธ์ทางกฎหมาย มาตราที่สำคัญได้แก่ มาตรา หนึ่งห้าศูนย์ เกี่ยวกับการเกิดของบุคคลสิทธิ มาตรา สองศูนย์สาม เกี่ยวกับสัญญาและการทำสัญญา มาตรา สองหนึ่งสาม เกี่ยวกับหน้าที่และสิทธิของคู่สัญญา มาตรา สองหนึ่งเก้า เกี่ยวกับผลของสัญญา การรู้มาตราเหล่านี้จะทำให้ รู้ถึงหน้าที่และการทำสัญญาได้ดียิ่งขึ้น
สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ